เกินความคาดหมายเลย <laughs> นี่รังมดเลยเนี่ยสดชื่นครับข้างบนนี่ครับไงแมคคาเดเมีย
ค่ะ
มีเหล็กในนะครับพี่อุ้ยสวย น้องก้อยไหวไหม
ไหวค่ะ
ครับเราต้องเอาทั้งรากใช่ไหม
ใช่
ตะกร้าที่สองแล้วโอ้โห ครับพี่บูมบอกว่าบริเวณโซนนี้ยังอยู่ในโซนของลำปางนะครับ
ครับ
ถ้าเลยจากนี้ไปก็จะเป็นจังหวัดเชียงราย
เชียงใหม่เชียงรายมันจะสามเขาเรียกว่าผีปันน้ำอ่ะมันจะภูเขาตรงนั้นน่ะมันจะแยกน้ำไปฝั่งเชียงราย แล้วก็เชียงใหม่
ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้จะลงไปลำปาง
นี่นี่นี่พี่บุ๊ นี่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 ก็
อ๋อเขาเรียกว่าผีปันน้ำ
ผีปันน้ำ
เป็นคาบเกี่ยวสามจังหวัด
สามจังหวัด
ว้าว ฮะไม่แล้วเหรอเดี๋ยวอ่ะคุณเอง
เอาเจออีกแล้ว
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยไปดูไปดู
โอ้นี่
เอาอะ
เจออีก
โอ้
เอา
แล้วเนี่ย
ทำปิก
นี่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 
ทำปิกตัวเนอร์
เขาบอกว่าไฮไลท์ในวันนี้เลยนะเห็ดนี่แหละ ครับ
โอ
ของล้ำ
โอ้นั่งเฝ้านี่ออกมาอีกแล้วเนี่ย
เนี่ย
ฮะ
อ้าว
เบียร์ทิพย์โดนคุณอีกแล้ว
แทงมาอีกแล้ว
ไหนคะ
ก็ว่ามีมีอยู่
สวย
โชว์
นะเนี่ย
มากเลยราก
หน่อย
มีอยู่เนี่ย
สวยๆเลยขาวๆครับ
เนี่ยกำลังออก
โอ้
อ่ะ
โอ้
ปะโถเบียร์
ครับ
ดงเห็ด
โอ้ยอันนี้ฟูดเนี่ย
ผมว่าเราตั้งป้อมกันหาตรงนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
เตะนะ
ใช่เก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้โห
โอ้โห เอามีดใส่
โอ้นี่แหมเนี่ย
โอ
อ้าว
้
โอ้นี่แหม
เมื่อกี้ก็หาทำไมไม่เจอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาออกมา
เจออีกแล้วอ่ะคนนี้ดูหน่อย
เอา นี่ซ่อนอยู่ในเนี่ยเดี๋ยวก่อน
มาหน่อย
ตัดไม้นี่ออกก่อน
มันอยู่ที่ไหนออกมาเร็ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น ครับความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะ
ค่ะ ออกข้างทางแบบนี้เลยนะ
ครับ
ว้าวเดี๋ยว
นี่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 
โอ้มาค่ะโชว์หน่อยโอ้บนไหนท่านผีใหญ่
มีอีกอ่ะ เยอะเยอะ
โอ้โห โชว์หน่อยเจ้า โอ้ไป
อ่ะพอ
เยอะนะ
ดูมันตื่นเต้นจริงเพื่อนดู นี่คือหาเล่นๆนะหาคำๆตอนแรกนึกว่าได้หัวสองหัวได้ดอกสองดอกปรากฏว่า
ทั้งหม้อ
ได้แกงหนึ่งหม้อใหญ่ๆเลยครับ
กิน ค่ะ
โอ้เจ๋วมาก
โอ้
ครับ
มันกำลังจะออก
มันกำลังจะออก เราต้องมานอนเฝ้ามันละ
ฮะ
อ้าวออกมานี่เห็นไหม
โอ้
ออกแล้วออกแล้ว
หรือว่ามันออกนานแล้วมองไม่เห็น
โชว์หน่อยค่ะ ว้าว
ครับ
ดงเห็ดโคนมาค่ะ
ดงเห็ดโคนปวก
ถุงมีไหนจ้าถุง
สวยๆเลยนี่ ธรรมชาติรังสรรค์ครับเก็บก่อน ครับ
อ้าวฝนตกพอแล้วก้า
ป่ะได้เยอะแล้วครับเนี่ยเกินความคาดหมายเลย
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าไฮไลท์นั่นคือเห็ดนี่แหละในวันนี้นะ ครับ
มีแหมอยู่
ยังมีอีก
อ้าว
อ้าว
โอ้อย่างนี่นี่นี่พี่พุทธนี่แหมนี่แหมคุณนั่นจ้ะไหนดูกี้
จะไปจะไปมันออกมาเห็นไหม
สาวเจออีกแล้ว
เมาเฮกอยู่ประเดี๋ยวนี้
โอ้มันน่าค่ะบอ
แผ่น
โอ้ยังมีอยู่ครับผมเนี่ย
อืม โอ้
เยอะมากเยอะมาก ครับ
อันนี้มันกำลัง ออกใหม่อยู่
เก็บก่อนนะ อืม
โอ้นี่เห็นไหม
ฮะ
อ่ามีอีก
โอ้ยตาดีนะ อืม โอ้โห เห็ดโคน ของเราในป่า
นี่
ครับ
ว้าว
ว้าวอ่ะขอบคุณครับน้องก้อย
เจ้า
<laughs> ไม่ได้ไปไหนละเพลินอยู่ตรงเนี้ย
หาเห็ดอยู่นี่
ครับ
ฝั่งนี้ก็เจออยู่นะน้องรู้ มันไข่เลยเนาะ
ครับ
ว้าว
เก็บ
ปืนไม้เห็นมีเนาะ แล้วก็ได้หนึ่งแผลนะคะ
ครับอ้าวตัวเองทำไมอย่างเงี้ยล่ะ
หนาม
บอกว่าให้ระวังระวังก็ยังโดนอยู่ ไป
อ่ะไปหมด
ไป
ไปเดินทางต่อครับ
คนอื่น
โอ้ขอบคุณพี่บุญมากเลยอ่ะ
อ่ะยังอีก
ไปยัง
มีอีกแล้ว
อ้าว
เอาแสดงว่าปืนไม้มีน่ะ
อู้ มีอีกนะ สวยๆเลย
นี่
โห
ไม่ได้
เก็บก่อนเก็บก่อน
ว้าว
อ่ะ
ไป
ขับรถไป
ไปเดินทางต่อจริงๆละครับ
ครั้งที่สามละเจออยู่
ผลงานเรา
โลไป
ครับเยอะมาก
สะพานไม้
ก้อยก็หาจนเพลินเลย <laughs> ครับ
ปกติหาเห็ดก็
หาชอบ
ชอบ
อ๋อชอบหาเห็ดใช่ไหม
ม่วนดี
อืมจ้ะ โอ้
อ๋ออย่ามาถึงก็กาสวน
หลับยังไม่ถึงอีกนะ <laughs> จะสูงไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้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  จับดีนะครับ
แดดมาละ
แดดมาแล้วใช่ โว้โว้ เยอะมากครับ อืม สวนจุดที่สองนี่เขาบอกว่าอยู่ห่างกัน
แม่
สามร้อยเมตร
เออไม่ใช่สามร้อยเมตรนะ
สามร้อยเมตรตลอดเลย
<laughs> โอ้ลบหน่อยลบหน่อยระวังนะสาวๆ
หลบหน่อยหลบหน่อย
โอ๊บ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 
โอ้
อู้เราพุ่นเนอะ เห็นก่อนพุ่นไปก่อนอะ ใช่กะ
ก้มต่ำก้มต่ำระวังนะครับ โอ้
ก้มต่ำก้มต่ำ
ก้มต่ำนิดนึง โอ้ ครับ
โอ้
ดู ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถึงแล้ว
ถ้าไม่ถึงก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับ
โอ้
ว้าว
ระวังเด้อ
อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
อ้า
โอ้ตีแถวนี้เปียง
โอ้ โอ้
สวนม่วนขนาดเนาะ
เนาะก้อยเนาะเออ
ครับ
มันเปียงดีเนาะ แม่น
โอ้เขาดูแลสวนยังไงเนี่ย
แม่น
ดูแลดีมากเลยอะ
ค่ะ
ครับ มาแล้วเจอเชอรี่ดอยละนี่
อุ้ยแกนใหญ่ขนาดเลย
อันนี้เชอรี่ดอย
ลูก
ว้าว
เต็มต้นเลยครับ
อันนี้เชอรี่ดอย
ลูกใหญ่เนาะ โอ้นี่ก็มี
อ๋อนี่ปลูกใหม่หมอนแต่เนาะ
นี่ต้นหม่อน
นี่ไงข้างหน้านี่ครับบ้านสวนสุดแสนร่มรื่น
โอ้มีสะพานด้วยเนอะ
ครับ
สะพานไหม โอ
โอ้โห้
ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ครับ
ว้าเขาขึ้นนี่เลยว่ะ
สงสัยต้องพาน้องก้อยมา
โอ้โอ้โอ้
camping ที่นี่แหละ <laughs> ข้างหน้าเนาะ
ดาว
ครับ ถ้าแบบนี้ชอบไหมจ๊ะเนี่ย
ชอบ
ครับ
ต้องรอหน้าหนาว
หน้าหนาวน่าจะฟินมากเลยอะ
หน้าร้อนไม่ไหว
ดูวิวมุมกว้างสวยมาก
ใช่
ครับ
นี่สวนพี่บุญไหมค่ะนี่คือมันไปจากกาพี่บุญ นี่ตามไปพูดหนักกะ
มันตั้งไป
ก็เป็นวิวที่สวยสดงดงามนะครับอยู่กับธรรมชาติ
เมืองน้อยอ่ะ ไปทะลุ
บ้านสวน มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจมาชมสวนสวยๆโอ้ที่แห่งนี้น่าค้นหาจริงๆครับ
บ้านไม่มีน้ำพุฮ้อน
ระหว่างทางก็ได้เก็บวัตถุดิบชั้นเลิศนั่นคือเห็ดนะครับ
แต่เขาจะเปิดที่ว่าอุทยานจะเปิดมันจะยุดอ่ะ
อาหารเราบนดินเลยครับ
ทะลุตำบลของเมืองอ่ะ
สาวๆก็มาเซลฟี่ ผลงานที่เก็บกันมาระหว่างทางนะครับ ประทับใจนะครับมาถึงแล้วนะ
ใช่
ครับ ครับ ชอบบรรยากาศมากพี่บุญ
ฮะ
ชอบบรรยากาศมากเลยครับ
บรรยากาศดีเนาะ
ถ้าถ้าหน้าหนาวนี่
บรรยากาศดี
เนาะตั้งแคมป์เนี่ย
ปักกางเต็นท์เนาะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าหนาวจะมาอีกรอบนึง
ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะแต่ขึ้นมาไกลอยู่
ใช่ ขึ้นมาไกลเลยแหละแม่
ถนนไม่ค่อยดี
สามร้อยเมตรมาได้
ต้องวัดระยะทางใหม่แล้วนะเพราะว่าไม่ใช่สามร้อยเมตรแล้วนะ
ใช่มันอยู่ฝั่งฝั่งฝั่งลายเนี่ย
สามร้อยเมตรตลอดอ่ะ
ครับ
มันบังอะเนาะ
ภูลังกาเหรอคะ
เส้นเดียวกัน
เส้นเดียวกัน
มันมีดอยลังกาน้อย กับดอยลังกาใหญ่
ครับ
ส่วนมากเขาจะขึ้นทางดอยลังกาน้อย
อ๋อ
มันไปทะลุก็เชียงใหม่เลยเนาะ
อ่ามันจะผ่านผาแดงก่อน
แล้วสวน พี่บูน่ะส่วนใหญ่มีอะไรบ้างครับนะครับสวนนี้
อะโวคาโด
ครับ
แมคคาแมคคาเป็นหลัก
แมคคาเดเมียเป็นหลัก โอ้แมคคาเดเมียนี่คือตัวแพงนะเนี่ยแต่อร่อยครับ ครับ
อบส่งเรียบร้อยนะคะส่ง
แมคคา
ใช่
ทั่วประเทศ ไม่แพงนะ
มีเชอรี่ดอยเนาะ
ค่ะ
กาแฟ แมคคาเดเมียซึ่งเราอุดหนุนไปแล้วนะคุณพ่อแถมให้เราด้วย นะครับ
ลูกพีชที่มีนิดนึง
ลูกพีชก็มีผสมผสม
เขียมเขียม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บอีกรอบนึง
คน ฮะ
อ๋อไปกินรอบนึงครับ
ตรงไหนนะคะ
เดินไปทางตาม
ไปเดินเล่นสวนนิดนึง
ไป
แต่เราได้เห็ดกลับบ้านแล้วนะ
เผลอๆเจอเห็ดอีก
ใช่เราได้เห็ดกลับบ้านเราก็ดีใจแล้วนอนหลับฝันดีละ <laughs> ครับ เจอเลยเจ้าสาว
ทั้งหมด
เฮ้ย ไม่ใช่มั้งรังมดทำไมเป็นอย่างนี้ นี่รังมดเหรอเนี่ย โอ้ตกใจนึกว่ารังมิ้น
ช่วงก่อนช่วงนี้นี่ถ้ามาตอนกลางคืน ถ้าตอนตอนกลางคืนนี่จะมีแมงอีนูน
ว่าไงครับพี่ แมงอีนูน
อ่า
จะมาเกาะตรงกิ่งไม้
อ่ามากินแถวใบมันน่ะ
ครับ อ๋อ
ตอนคืนเขาชอบมาส่องกัน
แมงอีนูนนี่ก็อร่อยนะคั่วอร่อย <laughs> มันๆนะครับ
ไปรถไปทั้งไปเก็บหน่วยลูกไหนเพิ่มผม
อ่ะไปเพิ่ม ลูกไหนนิดนึงอะไรครับครูเฮียง
มอน
ลูกหมอน
อ๋อลูกมอนนะ
เริ่มหมดแล้วค่ะ
ลูกมอนก็ยังมีนะเนี่ย
มีเหลือให้กินอยู่อืม
หลายอย่างมากครับ
เจอไหมเจอไหมเห็ด เจอไปแล้ว
โอ้ สูด อากาศออกซิเจนให้เต็มปอดเลย สดชื่นครับข้างบนนี้ครับ
มุมนี่เหมาะกับการมานอน camping แต่
ครับ
แม่นมีห้องน้ำตัว
เพราะมันตีมันเปียง
ที่มันเท่ากัน
แม่
โอ้ ล่องลอยลอยล่องเลยนะ ครับ คุณพ่อพี่บูนะบอกว่าข้างบนเนี่ย จะหนาวทั้งปีเลย
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นร้อนฝนหนาวอากาศที่นี่เย็นครับ
ค่ะ
นะ
โอ
ไม่ค่า
ยังไงแมคคาเดเมีย
้ ดกๆเลยค่ะ
ของแพงนะครับเห็นไหมนี่
รอมันร่วงแล้วก็เก็บไป
ใช่
ร่วงเสร็จเก็บไปยังไงต่อเจ้าตากแห้ง
ไปแทะแทะเอาเมล็ดข้างในเนี่ย
ครับ
อ๋อฮะ แห้งได้เลยกะคะ โอ
ปกติต้อง
้
แทะแบบนี้เสร็จแล้วก็ไปอบ
ไปอบอีกที
อบประมาณ สองถึงสาม วันครับ แล้วก็ถึงจะจำหน่ายให้กับ ลูกค้าได้นะ
กว่าจะได้กินนะจ๊ะ
ใช่
ปกติถ้ามันนี่มันยังไม่แก่นี่คือ
อย่าต่อเลย เอาบักแก
มันจะ
อ๋อถ้าไม่แกะมันจะเป็นอย่างนี้
เตื้อ
แล้ว
อันนี้คือแก่แล้ว
แล้วถ้าเราแกะ แบบเนี้ยจะใช้ได้ไหมไม่ได้ละ
ไม่ได้
ใช้ไม่ได้แล้ว
ต้องรอร่วง
ใช้ไม่ได้แล้ว อ๋อ
ง่ายดีเนาะ
ครับ
ร่วงให้เราเก็บเลย <laughs>
<laughs> ชอบ ชอบความเปรี้ยว
ท้องพี่เริ่มปั่นป่วนแล้วค่ะ
ครับ
กินของเปรี้ยวโอ้โห
สวยๆเลยดู
ตอนนี้สวยมาก
ครับ
มันดี
อืมอ่ะชิมหน่อยชิมหน่อย
เอาแดงๆนะคะ โชคดีนะ
คือ อ่าเชอรี่ดอยนะอ่ะชิมให้เพื่อนรับชมหน่อย นะครับ
ลืมพกพริกเกลือมานะคะ
เปรี้ยวๆเลยนะ
อืม เหมาะ
ฝาดนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆ
เป็นยา
อมหวานอืม
เป็นยาแน่นอน
ต้องกินลูกอันใหญ่ๆ
อืม
ใช่ครับอืม
สีม่วงๆเนาะ
อันนี้มันน้อยไปน้อยออกเขียวมันจะฝาด
ครับ
ต้องกินสีม่วงอ่ะเนี่ย
อืม
ต้องคัดเอาอะต้องเอาเม็ดที่มัน
ๆอืมอืมต้องว่าอะ
นี่
อร่อยครับ
นี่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 หวาน
อ่าอย่างนั้นอ่ะฝาน
ต้องแบบนี้
มะม่วงอ่ะ
นุ่มๆ
อันใหญ่ๆเองนะ
อืม ขออีกสักลูก
อืมแป้งพริกมาเนาะ
แม่นลืม เอาให้เขาไปละ หวานนั้นหวาน
อืม
แบบเนี้ย
ต้องสีเข้มๆแบบนี้จะหวาน
ค่ะ
ครับ
ต้นสวยมาก
เจ้าเจ้า
เพลินเลยเนาะ อิ่มเลยอะเดินสวน
เพลินๆแล้วครับ อ่ะ ก็ทำแมคคาเดเมียเป็นหลักนะครับมีเชอรี่ดอยลูกไหนลูกพีช นะครับกาแฟนะ สามารถ สั่งกันได้นะพี่บูลก็บอกว่าส่งให้ลูกค้าเนาะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสนใจนี่เบอร์โทรพี่บูลที่ให้ไว้คลิปก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม ครับติดต่อโดยตรงพี่บูลเลยหรือเปล่าครับ
ครับ
อ๋อได้เลยเดี๋ยวผมเด้งเบอร์ให้นะเผื่อเพื่อนๆสนใจเนาะ
ครับ
ครับเผื่ออุดหนุนแมคคาเดเมียนะครับ
โอ้ส่วนมากของแมคคาเดเมียเยอะเลยเนาะ
แมคคาเดเมียนะครับ อะไรเอ่ย
ดูมดต่อตัวกันนี่
โอ้
แบบบ้านๆแต่แต่
จอง
มดก่อตัวอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้ฉันจอง
อืม อุ้ยขนลุก
อันนี้ฉันจอง
โกนผึ้งนะครับเนี่ย
เก็บช่วงนี้มันก่อนคะ
ครับ
ครับเก็บช่วงนี้ครับ
อันนี้คือผึ้ง อ่าเกสรกาแฟหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
เกษตรกรพอเพียงแต่
โอ้ตัวจริงเลยนะ <laughs> ครับไม่ธรรมดาครับพี่บูลของเรา ขับรถโฟร์มาให้เรานี่โอ้โหระทึกใจเลยวันนี้นะ
รังผึ้งรังมดแดง
ครับ
ฮะเลี้ยงมดแดงตัว
<laughs>
มีมดแดงด้วยนะ
อ๋อ
ช่วงนี้รังมันกำลังฉัน
ครับ
อ๋อ
ออกเอง
อืม
ซอยมดแดงสีมดแดงค่ะ
ใครเอา อ๋อ
รังอะไรครับพี่
รังมิ้น
รังมิ้นเอ้ามีด้วยฮะ
เอามันมาต่อยเฮากะโอ้นี่เหรอ
อ่ะ
ดูนะครับ โอ้ระวังนะ อยู่ข้างในแล้วพี่โอ้เจอแล้วเจอแล้วรังมิ้น อ๋อกำลังโอ้ใช่ใช่ใช่รังมิ้น เดี๋ยวไปนะพี่ เราต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอย่าไป ยุ่งกับเขานะครับ อ่าซูมดูใกล้นะครับอืม โอ้ มีเหล็กในนะครับพี่
มีแน่นอนครับตัวนี้
ครับ
แต่ต่อยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
ครับ อ่ะ
ไม่เหมือนผึ้งเมื่อกี้เนาะ
ได้ได้ต้องอยู่ห่างนะพี่เนาะ ครับขอบคุณมากครับถอยก่อน ถอยก่อนนะ
อันไหนเก็บไป
พี่บุญว่ามาถึงที่ก็เก็บไปเลย <laughs> ได้ทั้งท้อได้ทั้งพีช
ยังมันยังนุ่ม อีกสักสองวันมันจะหวาน
ได้ทั้งเชอรี่ดอย
ให้ทางคูนกัด
อ้าว โดนตัวคุณอีกนะ
อันนี้คือ
ไอ้ก่อนทำนาอย่าปลูกเข้า แต่ตั้งแต่ห้ามมามัน ถึงนะ
มะม่วงนี่มันทำได้เหรอเนาะ
อืม เวลาส่งก็จะเอามันแข็งๆก่อน
ครับ
สักสองวันมันจะนุ่ม ว้า
กินได้
ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
เอายังไงเนี่ย
โอ้ยสวย ชิมได้ไหม
มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะคะ
โอ้ชิมชิมชิม
เก็บภาพแป๊บนึงนะคะ
ครับ
โอ้ชอบจังเลย
สีสวยแล้วน้องก้อย
ว้าว
ครับ
อ๋อนุ อืม
อ่ะชิมรังมิ้นหน่อยสาวๆครับ
โหกินตรงไหนมันนี่ อืม
ซื้อนี่ นี่เหรอ
อืม ไปเทียบของโปรดไปเทียบเลยอะ
ครับ
กัดสดๆเลยไหม มันจะครบปากเหรอ
อ๋อเออ
เป็นไงบ้างเอ่ย
อืม
เป็น
ฟิน
เป็น
ครับ
ไปเทียบ
อ่ะขอลองหน่อย
ไปเทียบชอบเนี่ย เหนียวมือ
ครับ ขออนุญาตชิมนิดนึงนะจ๊ะ อือหือ
อืม อืม
โดนใจวัยรุ่นอ่ะ อืม อร่อยจังเลยอ่ะ อร่อยครับอร่อย
เป็น
ฟินเวอร์
ฟินมากครับ บ้านในสวนนะครับผมน่ามาพักมากเลย ครับก็มาถึงสวนมาเก็บผลไม้ต่างๆในสวนของพี่บูนะครับก็ต้องขอบคุณที่พาพวกผมมาถึงที่แห่งนี้นะครับเนาะกับบรรยากาศสวยๆทางค่อนข้างจะ adventure นะครับเนาะ
ครับ
ครับยังไงเอาไว้ข้างหน้าผมจะมาเยี่ยมเยียนเหมือนนะพี่บูเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณพี่บูมากนะคร
ครับขอับคุณ
บ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณน้องก้อยมากครับที่มาร่วมมาเป็นสีสันเป็นนางเอกให้เรานะโอ้โหความ
ะ ค่ะขอบคุณเจ้า
ความงามทะลุจอเลยตอนนี้
ใช่
<laughs> ครับ
ทะลุไปในไลน์
ดีนะกลับบ้านยังได้เห็ดด้วย
โอ
เอ้อแม่น
ใช่ ครับ
ได้เห็ดโคนปวกด้วยนะคะ
ครับ
ไว้อุดหนุนพี่บุญนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะโทรมาช่วงนี้มีอะไรบ้างก็โทรมาถามได้นะคะ
ครับ โทรสอบถามได้
โดยเฉพาะแมคคาเดเมีย
อืม
ถูกแล้วก็อร่อยมากค่ะ
ครับ
ไปแล้วค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้เห็ดเยอะเลยเนาะ ระวังคุณนะจ๊ะ เหลือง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 มาแล้วเหลืองเหลืองหรือเปล่า ต้องบีบออกเนาะ
แถมท้ายนะครับ เห็นพี่ๆขึ้นไปหาเห็ดอีกรอบอ่ะ ไปดูนิดนึงนะครับโอ้โห อะไรจะอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ น้องก้อยก็สู้เหลือเกิน ไปแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับ โอ้ ตรงนี้ชันนะเนี่ย น้องก้อยไหวไหม
ไหวเจ้า
ครับไปเลยดีกว่า ครับโอ้โห เห็นอย่างนี้นี่ขาลุยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้โห
อืม
นี่ นี่คือเราเดินขึ้นมา ชันกันนิดนึงนะครับ
นี่ตรงหน้าพี่บุ๊ทเนี่ย
ดูนะครับ อุ๊บ
เยอะมาก
เห็ดอะไรครับ
ตื่นเต้น
โอ้โห เห็ดขนปวกเหรอ
ใช่
ว้าว
โอ้
เยอะจริงๆตอนแรกนึกว่าเล่นมุกไม่ใช่นะของจริงครับ
โอ้ของจริง
ครับ โอ้ ทิ้งท้ายคลิปเลย โอ้โห สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ ครับ ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
โอ้ ทั้งดง
โอ้โห อันนี้คือดงจริงๆครับ
โอ้
เก็บเก็บเก็บ
โอ
นี่
้
นี่ตรงนี้นี่ครับ โอ้สวยๆเลยอะ ตอนแรกผมว่าเล่นมุกไม่ใช่นะครับ
เอานี่แหมเนี่ยโอ้ยเต็มนี่เลย
ของจริง อืม
โอ้ แม่นหมดเนี่ย
สวยๆเลยอะครับ นะครับมาให้คุ้มค่านะครับรอบรอบนี้
หน้าพี่บุ๊ทนี่
โอ้
ได้หลายอย่างติดไม้ติดมือครับเก็บ
ออกแล้วเหรอ เอาออกแล้วเหรอ นี่น้องเบียร์ตรงนี้เห็น
ครับ
ตรงนี้ก็มี
ไปดูนะครับ โอ้โหขอบคุณมากเลยครับโอ
โอ้เราก็ไม่ได้เอาตะกร้ามาโอ้
นี่
้
สวยๆเลย
โอ้ไอ้บุญ
ครับ
เดี๋ยวพี่ดึงเจือกขึ้นเดี๋ยวก่อน
มารอบนี้คุ้มเวอร์
คุ้มมากครับคุ้มมาก
ทำไมพวกเราถึงเงียบไป
ใช่
<laughs>
<laughs> พวกเรา
ดูสิ
ตอนแรก
ซุ่ม
โอ้
เราซุ่มเราภูมิใจ
ตอนแรกว่าเราพี่ๆ
เราก็ดึงเลยโอ้นี่
ล้อเราเล่นแต่ไม่ใช่นะครับ ได้จริงๆอ่ะ
นี่
นี่
โอ้นี่
โอ้น้องก้อยก็ชอบหาเห็ดด้วยนั่นแหละครับ ไม่ปฏิเสธเลยใช่ไหม วิ่งขึ้นมาเลย โอ้โห ครับแถมท้ายคลิปนะครับก่อนกลับบ้านอื
โอ้
ม
นี่
เยอะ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  เยอะมาก
นี่
ต้องเอามีดจ่อมันอะ ถ้าอย่างนี้มันดึง
ต้องใช้มีดเนาะครับ
มันไม่ได้หักมันเจ้า
นี่
มันไม่ได้หักมัน
เราต้องเอาทั้งรากใช่ไหมเพราะมัน
ใช่
ใช่
อร่อยจริงๆครับ
นี่
โอ้ไอ้นี่มัน
ดูสิ
โอ้โหเยอะ
โอ้ มันโอ้ยข้างบน
เยอะมาก
เอาไปยำใส่กัน
นี่อีกอ่ะ
มันไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบ
มันไม่ได้
อืม
หันแล้วมันได้คุณ
ยำเนี่ยเนี่ยหัวมัน
แถมท้ายให้เพื่อนๆรับชมนะคะความอุดมสมบูรณ์ ที่สวนของพี่บูนะครับ อืม <laughs> อลังการงานสร้าง
ไอ้นุ่มมันมาเชื่อไงตะเกีย
ครับ เยอะมากครับ
หอบเลย
ไปเอาอะไรมาจ๊ะ
ไป ไปเอาตะกร้ามาใส่อีก
อ๋อเอาตะกร้ามาเพิ่มนะ
เจ้า
ครับไปเลยดีกว่า เยอะเกินนะ
นี่สวยมาก
ครับ
งามขนาด
เลยจ้ะ เก็บกัน ขากลับขุมทรัพย์บนดิน
ครับจริง
ครับ โอ้สวยๆครับ ไปคุ้มครับก่อนกลับ
คุ้มแต่
ครับเต็มตะกร้าเลยกี่ตะกร้าเนี่ย
อันนี้ตะกร้าที่สองแล้วจ้ะ
ตะกร้าที่สองแล้วโอ้โหครับ
ไปหาเห็ดก็ได้หรอ โอ้นี่เรานี่เรานี่โอ้นี่นี่นี่ ตื่นเต้น เจอแค่สองอันอยู่
เจอแล้วน้องก้อย
เจอสองอ่ะ
อ่ะเจอแล้วครับ
นี่ตัวไอ้นี่อันใหญ่เลยบุษบา นี่
สวยๆเลยครับครับ
ใหญ่
โอ้โหนี่อันนี้ใหญ่ครับพี่อ้อม
อันนี้ใหญ่ <laughs> อันนี้ใหญ่เจ้า
อืม
หัวย่ำโดนเหมือนกันไปละ มีแค่สองตัว เยอะของแท้เลยนะ
สวยสวย ว้าว
นี่น้องก้อยดู สีสีมาเลย
เรียบร้อยเดินทางกลับเนาะโอ้โห
เจ้า
ครับ ระวังนะจ๊ะ เยอะแยะมากมายเลย
เลย
ครับอืมสวยๆเลย
หาป่าที่เพาะ
เนาะ
ป่า
สมบัติสมบัติ
โอ้โห ขุมทรัพย์ครับ
ขุมทรัพย์บนดินนะคะป้าโถ
อะไรจะเยอะขนาดนั้น
จียายแตะยายว่า
ครับ
เนี่ย แบ่งกันแบ่งกันว่ะ
ครับ
นะ
อืม
ผลงานของเราครับ
หมดแล้วค่ะ
โอ้ช่างดูครับกี่กิโล อ่ะระวังระวังระวัง
หกโล
โอ้
กิโล
หกกิโล
หกกิโลรวม โอ้
ครับสวยๆนะ
มาธรรมดาเจ้า
อลังการงานสร้างจากป่าครับ